เดี๋ยวมือสาวบัวก็สั่นพี่น้องเห็นบ่เวลากินกินไวขนาดพี่น้อง นี่เนาะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้แบบนี้นี่เองที่ว่ามันเบิดคืนหนึ่งเป็นใบพี่น้องสบายดีพี่น้องมื้อนี้สาวบัวสิพาทุกคนมาเบิ่งปฏิบัติการไล่ล่าหาหนอนเนาะพี่น้องเพราะว่า มื้อเว้นนี้เนาะพี่น้องสาวบัวมาพรวนดินเนาะก็เลยเห็น ฮอยที่ว่าผักเนาะพี่น้องถืกบ้งกินเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่ ใบหนึ่งเลยเนาะพี่น้องนี่ แต่ว่าย่ำย่ำกลางเว้นเนาะพี่น้องสาวบัวก็เมื่อยหาเลยแหละแต่ว่าตามปกติเนาะพี่น้อง มันบ้งนี่เนาะมันสิบ่ออกหรือว่านอนนี่เนาะพี่น้องมันสิบ่ออกมากินตอนกลางเว้นเนาะตอนกลางเว้นคือมันสิไปหมุนอยู่ใต้ดินแถวๆนี่เนาะพี่น้องแต่ว่าตกกลางคืนมามันสิออกมา เอ่อ กินกินผักของเฮาเนาะพี่น้องหรือว่ามันสิออกมาบุฟเฟ่ผักของเฮาเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นสาวบัวก็เลยต้องปฏิบัติการไล่ล่าหาหนอนเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งแล้วก็ลุ้นไปนำกันเนาะว่าเฮาสิเพาะศัตรูตัวฉกาจนั่นหรือบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะตามปกตินี่คือถ้ามันกินอยู่ต้นนี้เนาะพี่น้อง มันก็สิอยู่ใกล้ๆบริเวณแถวนี้แหละพี่น้องมันก็สิไปบ่ได้ไกลดอก นี่เนาะ ก็สิหาเปิดเบิ่งแต่แต่ว่าตามปกตินี่พี่น้องยามกลางคืนนี่เนาะมันสิขึ้นมาอยู่เทิงใบเลยเนาะ มันสิบ่ไปแอบอยู่ใต้ๆดอก นี่เนาะ อ๋อเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว จ้าจ้าเลยพี่น้องเห็นบ่จับได้ค่าหนังค่าเขา นี่เห็นบ่พี่น้อง แต่ก่อนนี่สาวบัวบ่ฮู้จักเนาะว่าบ้งอันนี้มันก็กินผักคือกันเนาะพี่น้องคือว่ามันเป็นบ้งแบบ ธรรมดาที่กินผักอันนี้บ้งอันนี้ก็กินคือกันเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ สิให้ทุกคนเบิ่งหน้าตามันชัดๆเนาะนี่ นี่ละศัตรูตัวฉกาจของเฮาเนาะพี่น้อง นี่เลยนี่คือถ้าเฮาบ่มาเบิ่งตอนกลางคืนนี่พี่น้องเชื่อบ่ เบิดไปอีกเป็นใบคือกันเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเจอแบบนี้แล้ว ต้องรีบเนาะพี่น้องต้องรีบกำจัดออกจากแปลงเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวบัวสิเอาหาแนวมาเคลียร์เพราะว่าบ้งอันนี้มันดาดเนาะพี่น้องมันเป็นบ้งคนเนาะ นี่เนาะพี่น้องป้าดตัวบักเอฟเลยพี่น้องเบิ่งกินดีอยู่ดีค่ะ มาลอยกินผักข่อยได้จังไดนี่ มื้อเว้นนี่มีสองจุดเนาะพี่น้องที่ว่าสาวบัวไปเพาะเดี๋ยวอีก สาวบัวสิพาไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งเนาะว่ามันสิเพาะหรือบ่เนาะพี่น้อง แม่เอาออกยากอีกต่างหากพี่น้อง สาวบัวก็บ่กล้าจับเนาะยันมันดาด เห็นบ่พี่น้องกินดีอยู่ดีคักตัวบักอ้วนเลยเห็นบ่นี่ ว้าดเฮ็ดได้จังใด ยอมบ่ได้ยอมบ่ได้พี่น้องแบบนี้ต้องเอาไปถิ่มก่อน ก่อนที่ผักข่อยสิเบิดก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่า สังเกตเห็นมื้อเว้นนี้เนาะพี่น้องมีอยู่สองต้นที่ว่าถือบ่งกินเนาะ นี่เนาะอ่ะขอฝากไว้นี่ก่อน เดี๋ยวก็สิพาทุกคนมาเบิ่งทางนี้อีก ปกตินี่คือบ่เคยผ่านอยู่แล้วพี่น้องเพราะว่าตอนกลางคืนมันสิออกมากินเนาะ นี่เนาะอันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งเนาะพี่น้อง เห็นบ่มันกินคืนเดียวนี่เบิดเป็นใบเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็สิหาเบิ่งเนาะมันก็สิอยู่แถวแถวเลาะๆนี่แหละพี่น้องบ่ไกลหรอก อันนี้ก็บ่มีห้อยกินพี่น้อง เพราะว่าถ้ามันอยู่ต้นใดมันสิมีห้อยกินเนาะพี่น้อง ก็ยังบ่มีสิพามาเบิ่งทางนี้ขนาด อ้าวพี่น้องอีกแล้วอีกแล้วจ้าจ้าบาทนี่ป้าดโธ่ เห็นบ่กำลังกินเลยพี่น้องเห็นบ่นี่ ป้าดพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งคักๆ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวมือสะบัวกับสั่นพี่น้องเห็นบ่เวลากินกินไวขนาดพี่น้อง มีเนาะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้แบบนี้นี่เองที่ว่ามันเบิดคืนหนึ่งเป็นใบพี่น้อง หลักฐานจะจะคาตาเลยพี่น้องสองโตเลยมื้อนี้ บ่ต้องลบหน้าบ่ต้องลบหน้าขึ้นมาสู่หน้าเลย ปาดพี่น้องเฮ็ดได้จังไดผิดได้จังได บ่ได้บ่ได้พี่น้อง ขอโทษขออภัยเนาะต้องขอกำจัดซะก่อนเนาะพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง ปืดกินดีอยู่ดีครับ นี่เนาะพี่น้อง สิให้ทุกคนมาเบิ่ง หลักฐานจะจะคาตาพี่น้อง เห็นบ่ กินผักข่อยคืนเดียวพี่น้องเห็นบ่ ป๊าดโธ่ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง ยอมรับเลย นี่เนาะ พี่น้อง นี่แหละในที่สุดเนาะพี่น้องปฏิบัติการไล่ล่าของเฮากะประสบผลสำเร็จเนาะคือเฮาเห็นอยู่สองจุดเฮากะเพาะอยู่สองโตเนาะพี่น้อง นี่เนาะ บ่น่าเชื่อพี่น้องอันนี้ถ้าสะบัวบ่ขึ้นมาเนาะพี่น้องผักอาจสิเบิดไปหลายเติบเนาะพี่น้องก็เลย ก็เลยสังหรณ์ในใจว่าต้องขึ้นมาหาเบิ่งยามกลางคืนให้ได้เนาะพี่น้อง นี่เนาะ อ่าสำหรับภารกิจในคืนนี้ก็สำเร็จแล้วก็ผ่านพ้นไปเนาะพี่น้อง ก็ ถาเบิงพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ว่าอ่าอยากติดตามเนาะการเคลื่อนไหวของสาวบัวกับบ่าวใบเนาะพี่น้องก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะเพราะว่าสาวบัวสิมีคลิป ให้ทุกคนได้เบิ่งในทุกๆมื้อเนาะพี่น้องก็ขอขอบใจเนาะสำหรับคนที่ให้การติดตามให้กำลังใจสาวบัวกับบ่าวใบเนาะขอขอบใจ